ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล ในวันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสวนองุ่นนะครับ ชื่อสวนองุ่นละอองฟาร์มฮักครับ อยู่ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจูนจังหวัดพะเยา ปกติแล้วสวนศรีนาไม้ผลเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารครับผม สอนคลิปทำเกษตรครับผม เดี๋ยวเราไปรู้จักเจ้าของสวนกันเลยครับ
ครับขอสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ผม ผู้ใหญ่ดิเรกละอองเอี่ยมนะครับ เป็นเจ้าของสวนองุ่นละอองฟาร์มฮัก ที่ทางคุณ ธงชัยนะครับได้มาเยี่ยมเยือน นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังมีผลผลิตกำลังจะสุกนะครับที่รุ่นรุ่นแรกของปีนะครับรุ่นแรกของปีกำลังจะ สุก แล้วก็มีอีกหลายรุ่นที่กำลังเติบโตมานะครับ เริ่มตั้งแต่กำลังติดดอกออกผลติดเม็ดนะครับแล้วก็ รุ่นกลาง รุ่นขนาด นิ้วก้อยนะครับก็กำลังจะมีผลผลิตไปถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นนะครับเดิมทีเดียวนี้มันเป็นทุ่งนา เมื่อก่อนนี้ผมก็ประมาณ สี่ห้า ปีก่อน ผมทำเป็นทุ่งดอกคอสมอส ดอกดาวกระจายดอกคอสมอสแล้วมี ร้านกาแฟเล็กๆให้คนเข้ามาชม มาดู นะครับมาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆ มันเป็นแห่งแรกของอำเภอจุน ที่กลางทุ่งนานะครับ ปรับเปลี่ยนจากการทำนามาเป็นทุ่งดอกคอสมอสนะครับ ก็มีคนมาเที่ยวชมให้การสนับสนุนเยอะครับ แต่พออายุมากขึ้น นะครับการทำดอกมันต้องใช้เวลา ต้องใช้แรง เยอะนะครับ น้ำจะต้องเต็มร้อยพอดีผมได้น้ำโครงการจาก กรมทรัพยากรนะครับ กรมทรัพยากรธรณีน้ำ จากจังหวัดลำปางมาเจาะบ่อบาดาลที่กลางทุ่งนา นะครับก็เห็นผลประโยชน์ของน้ำนี้ก็เลย ได้มาทำสวนนะครับบุกเบิกคนเดียว นะครับที่นามีสิบสองไร่กว่า นะครับขุดสระเป็นสระขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ประมาณหกสระ นะครับไว้เป็นที่เก็บน้ำ นะครับแล้วก็ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หกสิบหก พอดีไป หลังจาก ไปเที่ยวมามาเห็นสวนคนอื่นเขา สวนองุ่นคนอื่นของเขา สวยดีก็อยากจะมาปรับเปลี่ยนการทำองุ่นดู เพราะว่า ก็ได้สายพันธุ์มาจาก สวนองุ่นอิ่มสุขเชียงใหม่ของอาจารย์โจ นะครับ ลองเอามาปลูกดู ครั้งแรกก็ปลูกประมาณ สี่สิบกว่าต้น สี่สิบกว่าต้นก็พื้นที่ประมาณงานกัว นะครับ ปลูกลองมาปลูกดู หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำดอกคอสมอสเลย ก็มาปลูกดู ก็เริ่มให้ผลผลิต ตั้งแต่อายุได้แปดเดือน มีการพรุนตัดแต่ง มีดแรกก็ให้ผลผลผลิตเลย นะครับ ก็ ให้คนเข้ามาชมมาดู ติดผลผลิตแล้วทั้งนั้นก็มีการดูแลมีการอะไร มีหลายสายพันธุ์ในสวน มีตั้งแต่มารูน โทมาฮอก รูทเพอร์เลต ไซมัสคัส คาร์ดินัล ตอนนี้ก็ลงเพิ่มอีก สองโซน รวมกันก็เป็น สิบสี่ สายพันธุ์นะครับ ลองมาทดลองดู ตอนแรกเอามาทำก็มีคน หัวเราะเหมือนกัน ว่าพื้นท้องทุ่งนา จะสามารถปลูกองุ่นได้ไหม ผมก็เลยลองผิดลองถูกดู แต่ผลผลิตมันก็ให้ตั้งแต่ปีแรกตั้งแต่แปดเดือนนะครับ ก็ให้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจ นะครับ ดีกว่าการทำนา เพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยน การทำนามาเป็นการ ปลูกองุ่นนะครับ คงจะเป็นเจ้าแรก บางคนเขาก็ว่าบ้ามาปลูกกลางทุ่งนา อากาศก็ร้อน จะได้ผลไหม แต่ก็สามารถทำผลผลิตได้ให้คนเข้ามาดูมาชม ได้ตลอดนะครับ หลังจากนั้นมาก็มี รุ่นที่สองที่สามที่สี่ตอนนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้วครับที่เขามานะครับนี่ แล้วก็คุณธงชัยมีอะไรอยากจะถามผมไหม ส่วนส่วนการตลาดนะครับส่วนการ ส่วนการตลาดนั้นก็มีคนเข้ามาเที่ยวชม นะครับคนมาเที่ยวชม มาเลือกตัดแต่ง มาเลือกชมเลือกชิม ตัดเอง ชิมเองนะครับ เราจะมีตาชั่งให้ไว้นะครับ แล้วก็ คนเขาก็มา ดูมาชมกันเยอะเพราะเห็นผลผลิต เป็นองุ่นที่ มีคุณภาพที่ใช้ได้ นะครับเพราะว่าเราเป็นสวนองุ่นออร์แกนิก นะครับ แต่มันมีหลังคาเป็นพลาสติก
อืม
เราสามารถที่แต่มีตาข่ายล้อมรอบกันนกกันพวกแมลง
แล้วตรงนี้มันกันอะไรได้บ้างครับผม
กันฝน
กันฝนแล้วก็กันหมอกนะครับ
เพราะว่า เออองุ่นมันไม่ชอบฝน เพราะว่าถ้าเจอฝนนี้
ครับผม
เราไม่เก่งจริงคนเก่งจริงๆถึงจะทำนอกโรงเรือนได้ นะครับเพราะว่ามันจะต้องมี ใช้ยาเคมีสารเคมีเยอะ
ครับผม
เราไม่มีไม่ถึงขั้นนั้นเราไม่มีความรู้ไม่ไม่มีความรู้ด้านการเกษตรไม่ได้จบเกษตรมา เราเป็นชาวนาที่ผัน
แล้วราคาขายอยู่ที่ประมาณกิโลละเท่าไหร่ครับผม
มันมีหลายสายพันธุ์เริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยบาท
ครับผม
นะครับคนมามาเลือกชมมาชิมมาเองถูกใจพวงไหนช่อไหนก็ตัดเอาเลยแล้วไปชั่งคิดตามราคา ไม่ได้กำหนดว่าจะเอากี่กิโลมีบางคนก็เอาช่อสองช่อบางคนก็เอา ห้าโลสิบโลก็อยู่ที่ลูกค้าพึงพอใจ นะผลผลิต แต่ละรุ่นนี่ไม่พอจำหน่ายให้กับลูกค้าเพราะว่าบางครั้งก็องุ่นสุกไม่ทันก็มี นะครับ สาเหตุมันก็มีปัญหา หลายอย่างอยู่แต่ทางเข้าเป็นกลางถนนเพื่อการเกษตร ยังไม่ได้ยังขาดการพัฒนา นะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนทางเข้าเพื่อการเกษตรถนนเป็นทางลูกรัง นะครับ ก็จะมายากนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ห่างไกลจากตัวอำเภอจุน มันอยู่สถานที่ห่างจากหลังที่ว่าการอำเภอจุนแค่ประมาณกิโลเกือบเกือบกิโล นะครับนิดๆนะครับ
ถ้าผู้สนใจต้องการปลูกองุ่นต้องเตรียมอะไรบ้างครับผม
สถานที่ เลือกสายพันธุ์แล้วก็โรงเรือน
ครับผม
นะครับ
อืม
น้ำต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมเอ่อรดบ่อยขนาดไหนครับผมรดน้ำ
เพราะว่า ครั้งแรกนี่ต้องทุกวัน
อืม
ลดให้ชุ่ม
ครับไป
ต้องมี
ครับไปไปนานเอ่อประมาณกี่เดือนครับผมรดทุกวัน
ประมาณ ลดทุกวันทำพอให้ปลูกให้โตก่อนประมาณแปดเดือนเราก็มีการพรวนกิ่ง
อืม ครับผม
ให้กิ่งเต็มค้างเต็มอะไรเราก็สามารถที่จะพรวนกิ่ง
อืมครับผม
พรวนกิ่งแล้วก็เอาช่อดอกได้เลย
ครับผม
แล้วก็ปลูกได้ทุก ดินทุกอย่างปลูกได้ทุกอย่าง
ครับผม
ปลูกได้ทุกสถานที่
ครับ
จะทำเป็นโรงโรงรถโรงเรือนโรงนั่งเล่น
อืมครับผม
ทำได้นะครับทำเป็นที่นั่งเป็นซุ้มก็ได้เป็นซุ้มนั่งเล่น
อืม ครับ
ทำได้ซุ้ม
ครับ
กาแฟก็ทำได้นะครับ
อืม
เลือกสายพันธุ์ที่เราชอบหรือว่าสายพันธุ์ไหนก็ได้ถ้าเรามีความชำนาญ
ครับ
เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ อยู่ที่เรา
ครับผมถ้าย้อนแสงต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ครับผม แล้วก่อนจะจบนี้ ผู้ใหญ่จะฝากอะไรถึงผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้บ้างไหมครับผม
ครับถ้ายังไงก็ขอเชิญชวนมาให้กำลังใจสวก็แล้วกันนะครับที่ทำสวนองุ่น นะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ มันมี ถ้า ประมาณ จากนี้ไปก็ประมาณ ตอนนี้พฤศจิกาธันวาก็มี มกรากุมภาถึงกุมภานะครับรุ่นที่กำลังตัดแต่งซอยลูกเล็กๆนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาหรือมาเที่ยวทางพะเยา นะครับก็เชิญ เชิญชวนได้นะครับที่เข้ามาอยากจะมาเที่ยวมาชมสวนองุ่นสวนเล็กๆของเรา นะครับมีเนื้อ ตอนนี้องุ่นนี่รวมกันก็ประมาณ หนึ่งไร่นะครับมีหลายสายพันธุ์ มีสิบ สามสิบสี่สายพันธุ์นะครับแต่บางสายพันธุ์ก็ไม่เยอะบางสายพันธุ์ก็เยอะนะครับ ถ้า นักท่องเที่ยวหรือ คุณต้องการชิมองุ่น สดๆจากสวน จากไร่เล็กๆนะครับก็ขอเชิญขอเชิญชวนเข้ามา แวะชมแวะตัดแวะชิมได้นะครับเพราะว่ามันจะมีป้ายบอก ทาง ข้างที่ว่าการอำเภอจุน เข้า ข้างสำนักงานที่ดิน พะเยาสาขาจุนนะครับเข้ามาก็ประมาณ กิโลนิดๆนะครับถ้าจะได้ถ้ายังถ้ายังไงก็ขอ ถ้าจะได้มาชมก็ขอ มันจะมีป้ายบอกทางมาตลอดนะครับมันจะมีถ้าเข้ามากลางทุ่งนาแล้วก็จะเห็นแท่งน้ำ สีเขียว สีเขียวและแท่งน้ำใหญ่ๆของกรมทรัพย์อยู่ที่ ในสวนพอดีนะครับได้ขอเชิญชวนนะครับเข้ามาแวะชมแวะชิมได้แล้วก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านถ้าเข้ามาก็ทาง อาจจะ ถ้าอยากจะผจญภัยนิดๆก็เข้ามาได้นะครับบรรยากาศดีมากครับ เพราะว่าถึงกลางทุ่งนานะครับแต่ว่าใกล้ชุมชนนะครับไม่มีอันตรายใดๆนะครับขอเชิญชวนด้วยได้นะครับเพราะมีหลากหลายสายพันธุ์ขอเชิญชวนนะครับผม
ผมก็ได้แต่หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามาชม ไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สนใจจะปลูกองุ่น คงเป็นประโยชน์และข้อมูลอย่างมากครับผม ฟังจากบทสัมภาษณ์ที่ผมได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านดิเลกมานะครับ มีแรงผลักดันและมีกำลังใจ ในการทำเกษตรขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ โดยเฉพาะฟังคำพูดของ ผู้ใหญ่บ้านดิเรกนะครับ บอกว่าแรกๆที่ทำนั้นมีคนหัวเราะเยาะแต่สุดท้ายก็นำพาไปสู่ความสำเร็จจนเป็นสวนองุ่นเงินแสนครับผม สวนศรีนาไม้ผลปกติแล้วเราลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เรานำเสนอคลิปสอนทำเกษตรครับผม มาถึงคลิปนี้ผมก็ได้ทำคลิปสอนทำเกษตรลงใน YouTube มาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คลิปครับผม โดยคุณสามารถเข้าไปรับชมคลิปอื่นที่น่าสนใจได้ โดยวิธีการทำดังต่อไปนี้ ให้ไปกดตรงรูปประจำตัวของช่องผม หลังจากนั้นจะนำคุณเข้าสู่หน้าหลัก จากหน้าหลักให้คุณไปกดคำว่าเมนู หลังจากนั้นให้คุณไปกดคำว่าวิดีโอ หลังจากนั้นคุณก็สามารถรับเลือกชมคลิปที่น่าสนใจตามที่ใจคุณปรารถนาได้เลยครับผม ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม